สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับเกี่ยวกับฟังก์ชันนะครับที่นาฬิกาป้องกันเด็กหาย OKWatch ของเราจำหน่ายอยู่ครับ ทุกรุ่นต้องมีนะครับ นั่นคือฟังก์ชันโหมดห้ามรบกวนเวลาเรียนครับ หรือว่า in class mode นะครับทำการเช็คอินเทอร์เน็ตของซิมที่ใส่ที่ตัวนาฬิกาครับมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วครับทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ใช้งานร่วมได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น สติกเกอร์ หนึ่ง สอง หรือว่า Wallet นะครับเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเรียบร้อยครับเปิดใช้งานแอปไปเลยครับฟังก์ชันจะอยู่ตรงนี้ครับปิดการใช้งานเวลาในชั้นเรียนนะครับผมนี่เลย แล้วก็ตั้งช่วงเวลาได้เลยครับสมมุติว่าตอนนี้กี่โมงครับ สิบห้าสามสิบ นะ สิบห้าห้าสิบ ครับสามารถตั้งได้ สี่ ช่วงเวลาเลยนะครับทำการกดเลือกวันได้เลยครับ กดบันทึกครับ เรียบร้อยครับนาฬิกาจะขึ้นรูปนี้ครับเห็นไหมครับนี่เลยครับในช่วงเวลาที่เราตั้งไว้อยู่นะครับการสัมผัสในคลาสไม่ถูกต้องนะครับน้องจะสามารถทำได้คือดูแค่เวลาได้เฉยๆครับเห็นไหมครับช่วงเวลาที่เราตั้งไว้ครับเห็นไหมครับเราตั้งไว้ตรงนี้ครับจะทำได้คือดูเวลาครับแล้วก็กดปุ่ม เอส ขอความช่วยเหลือได้นะครับส่วนผู้ปกครองก็สามารถแอบดักฟังน้องได้ครับหรือว่าแอบถ่ายรูปหรือว่าเช็คพิกัดน้องได้ตามปกตินะครับนี่คือฟังก์ชันนะครับผมโหมดห้ามรบกวนเวลาเรียนนะครับ